เมนูนี้นะคะ เราจะมาทำชะอมไข่ครกนะคะ ชะอมไข่ครกหรือ เราจะใช้ในพิมพ์ของขนมครก หรือเป็นพิมพ์ทาโกะก็ได้นะคะ ชะอมที่เราได้มาเนี่ยเราก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผึ่งให้น้ำแห้งไปหน่อย พอเราผึ่งให้หมาดๆแล้วนะคะ เราก็เด็ดส่วนที่มันไม่แก่นะคะ ที่เราเอามือเด็ดได้ แล้วก็เรียงไว้เลย ส่วนที่เราเด็ดไม่ขาดแสดงว่ามันแก่เกินไปนะคะ ชะอมมี2สายพันธุ์นะ ชะอมบ้าน พันธุ์พื้นเมืองก็จะมีหนามหน่อยนะคะ แต่กลิ่นจะหอมกว่า แต่เนี้ยเป็นพันธุ์พัฒนาแล้วก็ มันจะไม่มีหนาม แต่กลิ่นมันจะฉุนนะคะ มันไม่ค่อยหอมเหมือนชะอมบ้านที่มีหนาม ยอดมันก็จะใหญ่โตอ้วนตบเลยค่ะ ก็อยู่ที่ความชอบนะคะ บางคนก็บอกว่าอุ๊ยชะอมบ้านอร่อยหอมอร่อยกว่าไม่เอาไม่กินชะอมแบบไร้หนามไม่เอาไม่อร่อยไม่ชอบ พอเราได้ชะอมที่เราเด็ดส่วนที่แก่ออกไปแล้วนะคะ เราก็จะเอาชะอมนะคะ มาซอยเป็นชิ้นเล็กๆ ทำไมไม่ทำเป็นชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นใหญ่ๆแล้ว เวลาเราทำเป็นรูปร่างนะคะ มันจะหลวมไม่แน่น ปกติเราก็จะเด็ดเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็คลุกไข่แล้วก็ทอด เวลาเราหั่นแล้วเนี่ย เนื้อมันจะไม่แน่นนะคะ หั่นแล้วมันจะหลุด มันจะกระเด็นออกมาจากทรงที่มันควรจะอยู่นะคะ รูปทรงมันจะไม่ค่อยสวย งั้นถ้าเราสับหรือซอยเล็กๆนะคะ มันก็จะมีความหนาแน่น ไข่ก็จะเกาะกันได้ดีกับชะอมนะคะ ทำให้รูปทรงที่หั่นออกมาจะเป็นหั่นเป็นสี่เหลี่ยม ทำเป็นแพรแล้ว ทอดแบบชิ้นใหญ่ๆ แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ชิ้นก็ยังแน่นสวยอยู่เหมือนเดิม ไม่หลุดกระจุยกระจายนะคะ เราได้ชะอมเรียบร้อยดูนะคะ เราก็จะซอย ซอยซอยสับๆประมาณเนี้ยนะคะ ใส่ไข่ลงไป ไข่เท่าไหร่ก็ดูจากลักษณะของ ชะอมของเราว่า ผสมกันแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามีสัดส่วนให้นะคะ คนให้เข้ากัน เราจะคนไข่กับชะอมให้เข้ากันนะคะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวปรุงรสลงไปเล็กน้อย หรือบางคนจะชอบน้ำปลา ก็ใส่น้ำปลาลงไปก็ได้ บางคนแบบอยากได้แป้งทอดกรอบได้ไหม ก็แล้วแต่ท่านสะดวกนะคะ อันนี้เราใส่แค่ ไข่ซีอิ๊วชะอมแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปทำใส่พิมพ์กันเลยนะคะ วันนี้เราใช้พิมพ์ทาโกะนะคะ หยอดน้ำมันลงไปเล็กน้อย พอพิมพ์ร้อนจัดนะคะ เราก็หยอดให้เต็มเลย มันจะฟูขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะคะ พอเราหยอดครบ กะระยะเวลา คิดว่าข้างล่างมันเริ่มสุก คือมัน แห้งแล้วนะคะ ไม่มีเดือดแล้วเนี่ย เราก็ ค่อยๆแคะขึ้นมานะคะ ถ้าเราสีเข้มมาก ไข่มันก็แห้งเกินไป เนื้อสัมผัสมันก็ไม่ค่อยชุ่มเท่าไหร่ หรือถ้ารีบ อยากได้ไข่สีสวยพอดีพอดีไม่เข้มมาก ชะอมข้างในก็ไม่สุก ถ้าเราทำหนานะคะ พอมาเริ่มเซตตัวนะคะ เราก็พลิกกลับ สีเหลืองทองกลิ่นหอมมากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สีสวย พร้อมเสิร์ฟได้เลยร้อนๆ ชะอมไข่ครกของเรา สีเหลืองสวยหอมเลย